กลางทุ่งนาที่เงียบงันในยามเย็น หญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านได้พบกับเงาลึกลับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือเงานั้นกำลังรอ บางสิ่งที่หายไปจากคืนพายุเมื่อ3 ปีก่อน และเมื่อเธอก้าวเข้าใกล้ความลับของแม่ที่หายไป ก็กำลังจะถูกเปิดเผย แนวท้องทุ่งในยามเย็น แสงสีทองจากดวงอาทิตย์ส่องสะท้อนกับรวงข้าวที่กำลังสุก สายลมพัดเบาๆพาเสียงกระซิบของธรรมชาติไปทั่วหมู่บ้าน ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ามาลี เธอสวยจนใครๆก็พูดถึง ผิวของเธอขาวนวลเหมือนกลีบดอกบัว ดวงตาใสเหมือนสายน้ำยามเช้า และรอยยิ้มของเธออ่อนโยนราวกับแสงแรกของวัน ทุกเช้ามาลีจะเดินไปยังทุ่งนา เธอชอบกลิ่นหอมของดินเปียกน้ำ และเสียงร้องของนกเล็กที่บีนวลเหนือท้องฟ้า แต่วันหนึ่งท้องฟ้ากลับมืดเร็วกว่าทุกครั้ง เมฆหนาทึบเคลื่อนคลุมเหนือศีรษะ ลมที่เคยอ่อนโยนกลับกลายเป็นแรงและเย็นเฉียบ มาลีหยุดเดิน เธอหันไปมองรอบตัว ไม่มีเสียงของนกไม่มีเสียงของแมลง มีเพียงเสียงของลมที่กรีดผ่านใบหญ้า ความเงียบงันนั้นหนักอึ้งจนหัวใจของเธอเต้นแรง ข้างหน้าของเธอมีเงาคนยืนอยู่กลางทุ่ง ร่างนั้นนิ่งสนิท แม้สายลมจะพัดแรงเสื้อผ้าของมันกลับไม่ขยับ มาลีจ้องมองด้วยความสงสัย ดวงตาของเธอเริ่มมองเห็นชัดขึ้น มันคือชายหนุ่มที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนในหมู่บ้าน เขามีผิวคล้ำดวงตาคมและท่าทางสงบนิ่ง มือของเขาถือพวงมาลัยดอกมะลิสีขาว มาลีรู้สึกแปลกใจเพราะไม่มีใครใช้มาลัยนั้นในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว ชายคนนั้นมองตรงมาที่เธอ สายตาเย็นเยียบจนเธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เธอถอยหลังหนึ่งก้าว เท้าของเธอเหยียบลงบนบางสิ่งที่นุ่ม เมื่อเธอก้มลงมอง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ตรงนั้นคือผ้าพันศีรษะผืนหนึ่งที่เธอจำได้ดี มันเป็นของแม่ของเธอ แม่ที่หายตัวไปเมื่อ3 ปีก่อนในคืนพายุใหญ่ มาลีรู้สึกเหมือนเลือดในร่างเย็นเฉียบ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แต่ชายคนนั้นหายไปแล้ว ลมพัดแรงขึ้นจนรวงข้าวเอนล้ม เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้เท้า เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้ดิน กลิ่นของดินชื้นผสมกลิ่นคาวแรงจนหายใจลำบาก มาลีเริ่มก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เธอมองไปยังแนวต้นไม้ปลายทุ่ง เงาเคลื่อนไหวบางอย่างกำลังเดินออกมาช้าๆ ร่างนั้นเหมือนหญิงสูงวัย แต่ผมของเธอยาวแอละพันเต็มหน้า มือของเธอถือผ้าพันศีรษะผืนเดียวกับที่มาลีเหยียบอยู่ รอยยิ้มของหญิงคนนั้นปรากฏใต้เงาผมยาว และเสียงกระซิบที่เบาแต่ชัดเจนลอยมากับสายลม มาลี ลูกยังจำแม่ได้ไหม มาลียืนนิ่ง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากกอก เสียงกระซิบของหญิงคนนั้นยังคงก้องอยู่ในหู เธอไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงจริงหรือเสียงจากความทรงจำ กลิ่นของดินชื้นและกลิ่นคาวที่แรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ลมหายใจของเธอถี่และสั้น เธอพยายามถอยหลังแต่ขาของเธอกลับสั่นจนแทบไม่ขยับ ร่างของหญิงสูงวัยค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยเสียงเฉะจากโคลนใต้เท้า แสงฟ้าแลบจากท้องฟ้าผ่าลงใกล้แนวป่า ส่องให้เห็นใบหน้าของหญิงคนนั้นชัดเจน ใบหน้าซีดขาวดวงตาลึกดำสนิท ริมฝีปากแห้งแตกแต่ยกยิ้มอย่างช้าๆ มาลีรู้ทันทีว่านั่นคือแม่ของเธอ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธออยากจะก้าวเข้าไปกอด แต่บางสิ่งในใจเตือนว่าไม่ควร แม่ของเธอหายไปในคืนที่แม่น้ำเอ่อล้น และชาวบ้านพูดว่าเธอจมน้ำเสียชีวิตแล้ว แต่ไม่มีใครพบศพเลย แม่ค่อยๆเอื้อมมือออกมา มือของเธอเต็มไปด้วยรอยดินและเลือดแห้งกรัง มาลีมองมือคู่นั้นอย่างลังเล กลิ่นคาวแรงจนแสบจมูก แต่แววตาของแม่เต็มไปด้วยความอ้อนวอน แม่ ทำไมแม่ถึงอยู่ที่นี่ เสียงของมาลีสั่น หญิงสูงวัยไม่ตอบ เธอยกมือขึ้นแตะหน้าของลูกสาวเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจนมาลีสะดุ้ง ภาพบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวของเธอ คืนพายุใหญ่คืนนั้น เสียงฟ้าร้อง เสียงแม่ตะโกนเรียก และมือที่เอื้อมมาจากสายน้ำที่เชี่ยวกราก มาลีหายใจแรง เธอเริ่มจำได้ทีละน้อย เธอเป็นคนสุดท้ายที่เห็นแม่ในคืนนั้น แม่พยายามจะช่วยเธอจากน้ำที่ไหลแรง แต่มาลีผลักมือแม่ออกด้วยความกลัว แล้ววิ่งกลับเข้าบ้านปล่อยให้แม่จอมาหายไป เสียงสะอื้นหลุดออกจากลำคอ มาลีทรุดลงกับพื้น แม่ของเธอคุกเข่าลงตรงหน้า น้ำตาของเธอกลายเป็นเลือดที่หยดลงบนดิน ลูกหนีแม่ ทำไม เสียงนั้นเบาแต่เย็นเหมือนลมหนาวในฤดูฝน สายฟ้าผ่าอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวสว่างวาบ และในแสงนั้นมาลีเห็นเงาของผู้คนมากมาย พวกเขายืนอยู่เต็มทุ่ง แต่ละคนมีรอยแผล มีดินติดตามตัว ราวกับพวกเขาเพิ่งขึ้นมาจากใต้ดิน มาลีมองไปทีละหน้า เธอจำได้ว่าแต่ละคนคือชาวบ้านที่หายไปในหลายปีที่ผ่านมา พวกเขามองเธอด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่มีเสียงไม่มีคำพูด มีเพียงเสียงลมที่พัดแรงจนต้นข้าวโอนเอ็นไปมา เธอลุกขึ้นยืน เธอรู้สึกเหมือนพื้นดินเริ่มสั่น มีเสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงน้ำไหลใต้ดิน แม่ของเธอยืนขึ้นเช่นกัน ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท และเสียงของเธอก็ดังก้องขึ้นมาอีกครั้ง ถึงเวลาที่ลูกต้องกลับบ้านแล้ว พื้นใต้เท้าของมาลีเริ่มแตก ดินค่อยๆเปิดออกเป็นรอยแยกยาว กลิ่นคาวแรงจนหายใจแทบไม่ออก ลมแรงจนผมของเธอฟาดหน้า เธอตะโกนออกมาเสียงดัง ไม่ หนูไม่ไป แม่ของเธอยิ้ม ลูกหนีได้จากโลกนี้หรือมาลี ทันใดนั้นรอยแยกใต้เท้าก็ขยายกว้าง เธอพยายามวิ่งหนี แต่แรงลมดูเหมือนจะดึงเธอกลับ มือเย็นๆหลายสิบมือโผล่ออกมาจากใต้ดิน จับข้อเท้าแขนและเสื้อของเธอไว้แน่น เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก โลกทั้งใบกลายเป็นสีดำ เธอรู้สึกเหมือนร่างถูกดึงลงไปช้าๆ ความเย็นของดินซึมเข้าสู่ผิว และกลิ่นคาวแรงจนจมูกชา ในความมืดนั้นเธอเห็นใบหน้าแม่ลอยอยู่ตรงหน้า แม่ หนูขอโทษ เสียงของเธอสั่นไหว น้ำตาไหลแต่กลับเย็นเหมือนน้ำแข็ง แม่ของเธอค่อยๆเอื้อมมือมาลูบแก้มของลูกสาวอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเสียงระฆังวัดจากหมู่บ้านก็ดังขึ้น เสียงนั้นดังลั่นไปทั่ว เหมือนเป็นเสียงที่ปลุกสิ่งมีชีวิตและสิ่งตายให้ตื่นพร้อมกัน ร่างของแม่เริ่มสั่น ผิวของเธอแอตกออกเป็นเส้น แสงสว่างเล็กๆเริ่มทะลุออกมาจากรอยแตกนั้น เธอมองมาลีด้วยสายตาเศร้า ลูกต้องอยู่ ไม่ใช่แม่ มือของแม่ผลักมาลีอย่างแรง ร่างของมาลีถูกผลักออกจากรอยแยก เธอล้มลงบนพื้นนาอีกครั้ง ดินและฝุ่นปลิวกระจายไปทั่ว เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นรอยแยกใต้พื้นก็หายไปแล้ว ฝนเริ่มตกลงมา กลิ่นของดินเปียกลอยอบอวน มาลีนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงของฝนดังปนกับเสียงสะอื้นของเธอ เธอมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเงาไม่มีเสียงของแม่ แต่ในมือของเธอ ยังคงมีมาลัยดอกมะลิสีขาวอยู่เส้นหนึ่ง กลีบดอกมะลิเปียกน้ำฝน แต่มีกลิ่นหอมอบอวลอย่างประหลาด และในกลิ่นนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา แม่อยู่ตรงนี้ เสมอ เธอเงียบไปนาน สายตาของเธอมองไปยังขอบฟ้า แสงอาทิตย์เริ่มส่องลอดเมฆออกมา สีทองของฟ้าค่อยๆกลับคืน เธอยกมาลัยขึ้นแนบอก และน้ำตาก็ไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือหยดน้ำตาแห่งความเข้าใจและการให้อภัย เสียงระฆังจากวัดดังอีกครั้ง เหมือนเสียงบอกลา เธอหลับตาลง ลอมาหายใจของเธอสงบ แต่ในหูของเธอยังได้ยินเสียงกระซิบของแม่ อย่าลืม กลิ่นของดินนี้คือบ้านของเรา สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านท้องนาอย่างอ่อนโยน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงดาวที่ระยิบระยับ กลิ่นของดินหลังฝนตกยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ มาลียืนอยู่ตรงขอบทุ่ง เธอหันกลับไปมองทางที่เคยเกิดเหตุการณ์นั้น ตรงที่แม่เคยปรากฏตัว ตรงที่เธอเคยรู้สึกถึงความกลัวที่สุดในชีวิต แต่ตอนนี้ความกลัวนั้นกลับหายไป แทนที่ด้วยความสงบและความรู้สึกว่ามีใครบางคนคอยมองเธออยู่เสมอ มาลีค่อยๆวางมาลายดอกมะลิสีขาวลงบนพื้นดิน เธอพนมมือหลับตา สายลมพัดกลีบดอกมะลิให้ปลิวลอยไปตามทางน้ำ เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง เธอรู้ว่าแม่ได้พักอย่างสงบแล้ว แสงจันทร์ส่องลงมาบนใบหน้าของเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยประกายแห่งชีวิตใหม่ เธอก้าวเท้าเดินกลับบ้าน เสียงของฝีเท้าบนทางดินแผ่วเบาแต่มั่นคง ทุ่งนาที่เคยเป็นสถานที่แห่งความกลัว กลายเป็นสถานที่แห่งความทรงจำ ในความเงียบของคืน เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงนั้นอบอุ่นและอ่อนโยน แม่ภูมิใจในตัวลูกนะมาลี เธอเงยหน้ามองฟ้า ยิ้มทั้งน้ำตา และพูดตอบเบาๆ หนูก็รักแม่เหมือนกัน แสงดาวส่องสว่างกว่าทุกคืนที่ผ่านมา และในท้องทุ่งนั้น มีกลิ่นหอมของดินที่ยังคงอบอวล เหมือนคำสัญญาระหว่างแม่กับลูก ที่จะไม่มีวันเลือนหายไปจากหัวใจของเธอ